เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาผมไปโรงเรียนหนึ่งอยู่ปทุมนี่เองนะ
ครับ ครับ
ผมเข้าไปผมนึกว่าผมอยู่อีกโลกหนึ่ง โรงเรียนในพื้นที่ไร่หนึ่งมีนักเรียน900คน
ครับ
ทุกห้องทุกห้องเลยนะครับประตูล็อกไม่ได้ม.3 ติดยาเสพติดทุกคนครูขาดไป18คน
ไทม์ไลน์ สุทธิชัย หยุ่นอาทิตย์นี้ เปิดอกถกปัญหาวิกฤตการศึกษาไทยกับรัฐมนตรีศึกษาคนใหม่นายแพทย์ธีระเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์ถามตรงตอบตรงกับคำถามคาใจโดยนักวิชาการและนักศึกษารุ่นใหม่
ข้าราชการของกระทรวงศึกษาธิการเราเนี่ย ผมมองว่า มันยังไม่สามารถเอานโยบายไปแปลงเป็นการปฏิบัติได้อย่างเรื่องลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้เงี้ยฮะทุกวันนี้ครับไปดูได้เลยครับมันคือคาบว่างอะฮะ
การศึกษาไทยยังมีอนาคตหรือไม่ ไทม์ไลน์ สุทธิชัย หยุ่น วันอาทิตย์นี้ 22:30 น.ทางเนชั่นทีวี รับประกันมันแน่นอน